เป็นไงพี่ต่อสบายนะ ตอนนี้มากี่กิโลเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบเก้าจุดเก้า
ขอโทษ
ยี่สิบ
หายใจลึกๆครับ
โอ้
หายใจลึกๆ
โอ้
หายใจลึกๆแล้วค่อยๆปล่อย
โอ๊ย โอ้ย
เอาจักรยานวางไว้ก่อนก็ได้
โอ้ย
เอาด้านด้านนี้ลง
เดี๋ยว
หายใจลึกๆ ค่อยๆปล่อย
ก็แล้วแต่เรากดนะถ้าถ้าไม่แน่นก็สักยี่สิบวินาทีไม่บันทึก
โอ้ทำไมมันเหนื่อยจริงเรื่องจากนี้
มันขึ้นมอด้วยครับ
มันจะเป็นแบบข้อมูล Data เราเก็บไว้ว่าเราเคยมาทางนี้ใช่ไหมครับ
หายใจแทบไม่ทัน
ใช่ครับ
แล้วก็จะอ่านครั้งต่อไป
ค่อยทำอะไร
อ่ามันจับได้แต่ทิศนะกับระยะ ถ้าไม่มีแผนที่มันก็ไม่ได้ถ้ามีแผนที่เราวางแผนที่ลงไป
นี่ผมได้โชคดีถึงแซงก้อยป่ะเนี่ย
ไม่โชคเราดี ถ้าโชคเราไม่ดีเว้ยอย่าหัวตัว
เสร็จ
นี่แหละคือก็ได้เปรียบที่เสียตังค์
ชมตัวเองชมตัวเอง
คือโช้คซิดนี่นะเอส
อ่า
ไอ ดี เนี่ยมันจะมีหนืดเพราะฉะนั้นมัน
ก็
ชนอะไรมันก็ไม่เจ็บไง
ครับ
จะนุ่มนวลกว่า
นุ่มขึ้นชุบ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 
ถ้าได้ World Cup ยิ่งแจ๋วเลยครับ
ครับ
ครับ
แต่อย่าไปใช้เวิร์นค่ะ
ถ้า World Cup มันก็เรียบร้อยเลยครับ
มันเป็นของผู้หญิง <laughs>
ต้องอ้อนลูกเดียวเลย
เวิร์นค่ะ
รอซอสซิกก่อน
เนี่ยจะมาอ่อนสิค่ะ
เมื่อกี้แซงเดฟแซงนี่เพราะโชครู้ไหมเนี่ย
โชคมันโชคมันรูดได้
ต่อฝีมือ
ไม่ใช่ฝีมือมันอยู่ที่โชค
อยู่ที่ฝีมือ
โชคมันนิ่มบุ๊บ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 
เห็นไหมใช่
เพราะเวลาพอแตะปุ๊บมันก็ดีดแล้วก็ไปดีดแล้วก็ไป
อ่ามันดีมันโชคมันนิ่ม
ใช้ของดีก็อย่างนี้แหละ
ดีดแล้วก็ไป
ที่ได้ขึ้นมานี่เพราะโชคนี่แหละผมมันไม่ใช่ตัว
ผ่อนแรง
เพราะฉะนั้นอย่าเสียดายตังค์
จริงๆครับ
เพราะว่าค่ายา
เห็นไหมพี่ต่อเวลามันตกตกหลุมลึกๆ
เยอะ
เยอะเยอะ
นะมันไปได้สบาย
ไปได้
ฉะนั้นแล้วเราต้องซื้อโชคซิตเลสจากผมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใส่หลังใส่หน้าใส่ให้มา
ไอ้ที่ในเว็บอะ
เราต้องขาย
ใส่จักรแล้ไว้ด้วยอีกอัน จะได้ไม่เจ็บแขนเวลาจับแขน
ที่พานไม่ลดเนี่ยมันจะได้ไปเร็วๆแต่
ฮะ ยังไม่มีคนใจต่อไงต้องให้เขาต่อเอาเนี่ยครับพี่ต่อ
แปดพันห้าก็เห็นเขาไม่กล้าต่อ
ให้เขาต่อเอา คือผมยังไม่ได้ลงขายที่อื่นไง ลงแต่ในของเรา
เดี๋ยวก่อน